ไอ้นี่มัน ต้องเจอนี่ครับ เป็ด โอ้โห สดชื่น สดชื่น มาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห ดูชอบ ชอบ ตะขาบได้น้ำ เอ้า ไปเลยเวร อื้อหือ อันตราย เช็คก่อน มันจะออกมาไหม ลาก่อย